เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย เอ้ย ต้องฝ่าดงว่ะ ฝ่าดงทะเลทราย เข้าฐาน ไป โอ้ ฝ่าดงทะเลทรายเพื่อเข้าฐานทัพของเรา ที่อยู่บนดาวอังคาร ไปครับ เบื่อ มันจะฝ่าดงอะไรขนาดนี้ มันจะถึงยังวะ ว้าว welcome seeker ว่ะ พลทหาร มิสเตอร์เอรายงานตัว เอาว่ะ เฮ้ย ไปครับ อันนี้อะไรเนี่ย ต้องไป test ต้องไปฝึกทหารใหม่เหรอ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่ได้เล่นนานแล้วมันไม่เหมือนเดิมอะเฮ้ย กด Q Q อ่ะ กด Q อ๋อ กด Q โดดโหยง ทำได้ละ อ๋อ ไปโดดโหยงโดดโหยง ผ่านแล้วครับ เฮ้ยโอ้โห ยิงไม่ไอ้นี่เลย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มันโหดเกิน เฮ้ย มันจะไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้มันยิงรัวขนาดนี้ ไป กระโดดจุก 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 จุก เออ หลบก่อน เฮ้ย มีคนหลบอยู่ตรงนั้นว่ะ คนหรือว่ามันใช่คนเปล่าวะนะ ไม่รู้ เราไปดูก่อน ไอ้จะมาทึด เออฮึบ เออ ไม่ใช่คนละ ดูละ เป็นซากอยู่ตรงนี้ เวรกรรมเว้ย เวรกรรม ไป เฮ้ย เออกระโดดหลบ สวย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เราต้องวิ่งไปตรงกลางเหรอ เฮ้ย กระโดด กระโดดหลบ เออ สวย ผ่านไปได้ว่ะ โอ้โห สุดยอดว่ะ เราก็ไม่ธรรมดาว่ะ นี่เขาบอกอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว ยังไม่เก็บปืนเลย ปืนใช่ไหม ปืนบอกว่าวะเนี่ย ต้องเก็บไงอ่ะ กดเก็บไงวะ กดเก็บไงวะเฮ้ย อ๋อ กด E โอเค กด E ได้ปืนมาละ โอเค พร้อม โอ้โห ปืนโคตรป๋องแปงเลย โอ้โห ปืนป๋องแปงจังวะ โอ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย โคตรป๋องแปง เออ ก็ยังดีวะ ดีกว่าไม่มี ลุย เฮ้ย โดดไม่ผ่านนะ เฮ้ย พร้อมลุยครับ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย มีไดโนเสาร์รอข้างหน้า3ตัว อ๋อ เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน โอเค เก็บปืนก่อน เร็ว เร็ว ไดโนเสาร์รอจะกินแล้วเนี่ย เฮ้ย เก็บปืน โอเค ปืนกลว่ะ รอบเนี้ย ตัด เออ เอาเหลืองว่ะ นี่ไง เราคือพลทหารเก่าอันนี้อะไรอ่ะ มันก็ตัวใหญ่เกินเว้ย ยิงขู่ไปก่อนยิงขู่ไปก่อนอย่าให้มันเข้ามา อันนี้อะไรอ่ะระเบิดอะไรวะเนี่ยเคลี้ยงไปก่อน ระเบิดอะไรไม่รู้เคลี้ยงก่อนอุ้ยโหลูกเดียวม่องเท่งเลยเหรอ โคตรโหดเลยเฮ้ยระเบิดมันแรงว่ะ นี่ไง <coughs> พลทหารมิสเตอร์เอเรา จะสมัครเข้าค่ายทหารว่ะ ปึ๊บอันนี้อะไรอ่ะ อะไรวะ รอก่อนรอก่อน เอาเร็วเฮ้ย เอ้า เพื่อนเราโดนกินไปแล้วเฮ้ย โหหันมาอีกทีเพื่อนโดนกิน จะช่วยเพื่อนก็ไม่ทันแล้วเอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ ลำแสงเฮ้ยเอาเรื่องมา อ๋อมีปืนกลจาก ยานช่วยยิงเฮ้ยถือว่าใช้ได้ว่ะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อระเบิดขาวระเบิดขาวเป็นระเบิดตุ้มตาม ระเบิดสีส้มเป็นระเบิดเรียกคนมาช่วยยิง อันนี้อะไรอ่ะ ซิกมา เคลี้ยงก่อนปุ๊บ เข้ามาอยู่ ปุ๊บอะไรวะเนี่ย อ๋อมันฮิวได้โอ้โหแล้วกดจุกมันทำอะไรเนี่ย เอ้าแล้วทำไง กระโดดลงไปเงี้ย อ้าวเฮ้ยแล้วมันโอ้ยตกใจหมดเลยโอ้โห อ๋อก็คือเรียกเพื่อนมาช่วยได้อ๋อกองกำลังสนับสนุนว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ลุยลุยเพื่อนโอ้โหละไอ้เพื่อนเรา เอ้า เพื่อนหงายท้องไปแล้วโอ้ เดี๋ยวรอก่อน อดทนไว้เพื่อน หงายท้องไปแล้วเมื่อกี้ก็ห้าวเอ้ยไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวลองเรียกอีกทีดิจะมาเปล่าวะ เออมาเพื่อน ลงมา มาไหม เอาไม่มาวะเฮ้ย เมื่อกี้ยังมาอยู่เลย ลงมาเร็ว ไม่ลงมาวะเฮ้ย เอา ไปไหนวะเพื่อน อ่ะนั่งขี่อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ นั่งทับเลย เพื่อนมันไม่มาแล้วว่ะสงสัยมันม่องเท่งไปแล้วว่ะ มันขิดไปแล้วแน่เลยวะเนี่ย โอ้จบแล้วมันไม่มาละ ไม่มาเราก็ต้องไปคนเดียว ไป ลุย ปึ๊บโดดโหยงโดดโหยง เออ เฮ้ยเหมือนมันทำดีขึ้นนะเนี่ยแบบเมาส์ก็เลื่อนได้เร็วขึ้น คราวที่เราเล่นเมาส์โคตรช้า โดดโหยง เฮ้ยอ๋อนี่ฮิวได้โอเค ปึ๊บ อะไรอะอะไรอะเฮ้ยอ๋อใส่ชุดเกราะว่ะเชลูอย่างเท่ เอาเรื่อง เฟี้ยวอ่ะเฮ้ย Welcome ว่ะ welcome แล้วว่ะ เยลู เท่จัดอะเท่จัดเท่จัด เฮ้ยถือว่าเอาเรื่องอยู่ว่ะมันเหมือนมันอัพ patch ใหม่ว่ะ ไปครับเราพร้อมขึ้นไปสู่ เฮ้ยไปแล้วว่ะพุ่งเหลาว่ะ นี่ครับมิสเตอร์เอเรา